อ้าวสวัสดีครับกลับมาพบกับสล็อตโจ๊กเกอร์ยังหวังเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Wild Giant Panda นะครับผม วันนี้เราก็มีทุนอยู่ หนึ่งพัน นะฮะ โอเค เราจะเล่น bet ที่ ยี่สิบ นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองปรับรอบลงมาสัก ยี่สิบ นะโอเคไปกันเลย เผื่อจะติดนะครับผม อ่าโอเค โอ้ไม่ติดนะครับรอบแรก ไม่เป็นไรมากันต่อ เอ้า สองเกมติดเลยครับผม โชคดีมากยิงอย่างสามตัวก็มาแล้วครับผมขาวดำนะฮะ กับสิบเกมฟรีสปินเรามาลุ้นกันว่า ไวล็อกแพนด้าจะมาสักกี่ตัวนะครับผมโอเคไปกันเลย มา มาแล้วสามตัวครับผม โอ้ยตัวที่สี่ตัวที่ห้ามาอยู่ในลายบน กันหมดเลยนะครับ โอ้เจ๋งมาก โอ้ ก็โอเคอยู่ อ่าตัวที่หกตัวที่เจ็ดก็มาแล้วครับผม อืมลุ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตัวที่แปดครับ เอาให้เต็มจอไปเลยถ้างั้นแล้วก็นะ ตัวที่เก้าตัวที่สิบโอ้โห super win ไปสิครับผมรออะไรครับ มาอีกแล้วครับ mega win ครับผมโอ้โห แหม่เข้าจนได้นะฮะ เกมนี้ ตอนนี้แพนด้าไวล็อกแพนด้าก็มาแล้วครับสิบเอ็ดตัวนะครับผม โอเคเรามาลุ้นกันอีกห้าช่อง ดูนะครับว่า ไวล็อกแพนด้าจะมาอีกไหมนะกับอีกสามเกมฟรีสปินนะ โอเค ตอนนี้ก็ไหลไปเรื่อยๆก่อนตามเกมอย่าไปกดตัดมันนะถ้าเรากดดันมันไปปุ๊บเราอาจจะพลาด อีกสามรอบก็เป็นได้นะ อ่า Eagle Spin นะครับผม โอ้โห อันนี้ก็โอเคอยู่ได้อยู่ อ่า Eagle Spin ปิดท้ายนะครับผม รอบนี้ก็จบกันด้วยที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้โห ก็โอเคแล้วนะ อืม ได้อยู่ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง สล็อตโจ๊กเกอร์ยันหว่างด้วยนะครับผม โอเค เอายังไงต่อดี อ่า อ่ะ ล้างไปหน่อย สักทีสองที อืม นึกว่าจะติดอีก อ่า โอเค โอ้ โอ้ ก็ยังเข้าอยู่นะ โอ้โห ช่วงเวลานี้ก็โอเคเลย ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งเนี่ย แต่ตอนนี้เล่นอยู่บ่ายสอง บ่ายสองห้าสิบ อืม เออ เข้าดีจริงเกมนี้นะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม เกม Wild Giant Panda นะฮะ กับช่องสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหวังนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ